สวัสดีครับเพื่อนๆทุกท่านนะครับผม วันนี้ล้างบ่อ ลูกกุ้งก้ามแดงนะครับผมมาดูตัว นี่นะครับ ผมปล่อยน้ำออกหมดแล้วนะครับ ยังไม่เคยล้างบ่อเลยนะครับ ยังไม่เคยเปลี่ยนน้ำเลย ตั้งแต่ อนุบาลมา ก็น่าจะได้เยอะอยู่นะครับนี่ แม่พันธุ์4ตัว ก็อยู่ในท่อแบบนี้นะครับ น่าจะอยู่ในท่อแบบนี้ นี่ครับ เลยจะปล่อยน้ำลงมาล้าง นี่โอ้โห เต็ม ท่อ PVC เลย เยอะอยู่เยอะอยู่ อยู่ในโคลน นี่นะครับคุณผู้ชม ได้ เก็บกุ้ง ใส่ตะกร้าแล้วล้างบ่อนะครับ ได้2ตะกร้านี้นะครับ ก็จะปล่อยลงเหมือนเดิมนะครับ ก็ได้เยอะอยู่นะครับ แม่พันธุ์4ตัว 4ตัวก็4รุ่น รุ่นเล็กๆนี่รุ่นสุดท้าย รุ่นนี้เล็กมาก นี่นะครับตะกร้าที่2หมดแล้ว ผมเอาน้ำ กำลังปล่อยน้ำประปาลงไปนะครับ ถ้าเอาน้ำบ่อมันขุ่นมันมองไม่เห็น เวลาให้อาหารก็มันก็ขุ่น แล้วมองไม่เห็นว่าหัวอาหารมันหมดหรือไม่หมดนี่ผม เอาหัวอาหารให้เยอะ ไม่รู้ว่ามันกินหมดหรือไม่หมดน้ำมันขุ่น ก็เลยสิ้นเปลือง ก็จะ ใส่น้ำประมาณ คืบหนึ่งประมาณ คืบมือของเรา ประมาณนี้ ถ้าลึกไปก็ มองไม่เห็นพื้น มองไม่เห็นพื้นปูนก็ไม่รู้ว่า หัวอาหารหมดหรือไม่หมด ไม่ต้องการน้ำเยอะกุ้งก้ามแดง แต่ขอให้มีที่หลบ เวลาตอนกลางวัน เอาท่อ PVC มาให้เขาหลบ ผักตบชวาก็จะเอาลงนิดหน่อยนะครับ ก็ไปหลบตรงนี้นะครับนี่ ยังไม่มีที่หลบ แล้วผักตบชวา ที่ผม เอาออกจากบ่อเยอะเลยครับ ก็จะไม่ใส่เยอะหรอก เดี๋ยวก็ ขยาย ขึ้น ทุกวัน นี่ก็จะไปให้เป็ดกิน ขอบคุณเพื่อนๆนะครับผมที่เข้ามารับชม เดี๋ยวพรุ่งนี้ หรือว่าถ้ามีเวลาก็จะล้างบ่อ ลูกปลาหมอนี่นะครับ เท่ากับใบแคแล้วบางตัวก็โตกว่าใบแคแล้วนะครับ นี่นะครับบ่อ ลูกปลาหมอเพาะครั้งที่สองกับบ่อนี้ บ่อนี้ ล่าสุดนะครับตัวเท่าใบมะขามนะครับ เดี๋ยวจะต้องล้างบ่อลูกปลาหมอ ถ้ามีเวลานะครับ ก็จะทำคลิปลงนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ